เอานะครับคนขายนาคนไทยเนี่ยว่าได้ยินเสียงไว้นะฮะในวันเนาะจะเป็นจังไดนะ โอเคก็ยินเสียงว่า
ครับ
ไหนวะ ไม่ทวนครับนะ
ชอบตัวชอบตัวครับ
ก็ฝนตกของเขานะถึงฝนตกก็อยากจอยใกล้แถวนั้นนะนะ แล้วก็ฝนตกเนี่ยก็ คนเดี๋ยวมาเหล่มาเอ่อมาเหล่มาเหรียญเส้นได้ก่อนเตรียมเพราะไม่น้ำนั่นน่ะเนาะ
อ่าวันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้ก็จะได้มา อ่าไหว้
อ๋อครับหมดเดียวเขามาเผียวที่อ่าที่บนจอดรถเนี่ยครับเนาะ เอารถจอดเต็มเชียงหมดเขานั่นนะเนี่ยฮะเขามาจอดที่ตั้งในป่าไม้เนี่ยฮะ รถจอดจอดตอนใจก็รถจอดเต็มเชียงหมดนะครับตั้งเหนือบนจางเขาอย่างนะครับนะตั้งเหนือบนครับเนี่ย จอดเต็มเชียงหมดครับเมื่อเดียวก็หกโมงไปนะครับเนาะ หกโมงไปไปแล้วครับไปก็ไม่ทนเอาเมื่อเร็วนั่นนะ ไปก็เขาได้ขึ้นจำตั้งกับตัวจำตั้งเบิ่นมาเบิ่นจึงหือมันแค่หมอกกะหือเนี่ยครับเนาะ ตัวชุดเทียบว่าเขาก็กามาหมอครับนะแต่มาเขาแต่มา กำหนดชุดก็จะเป็นอ่าดอยคำเย้านะฮะนะ แถวตั้งตีตั้งดอยคำนะฮะนี่ครับ สาวเขา ทราบแแล้วก็เออเอามาผักรถไว้จังไหนครับเนาะ โอเคเดี๋ยวก็ฝากติดตามมันตั้งเหนือเนี่ยครับเนาะ อ๋อครับเนาะเดี๋ยวเขามาเพียวตั้งเหนือแล้วนะครับนะ มาเพียวตั้งเหนือที่เป็นไทยรูปนั่นน่ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตั้งโคไหลลงนะครับนะ ตั้งโคไหลลงนะฮะ โคไหลมันก็ยาวยาวเนี่ยครับเนาะ อ่าบ่ตัวตั้งตาเนี่ยก็สำเร็จหันไผในเมือง
ครับสำหรับท่านที่นะครับที่ลืมชื่อนั้นก็รับชมบริการฟรีนะครับลงได้ลงได้เลยนะครับ
เดี๋ยวก็ต้องตั้งหางดงอยู่บนครับนะ นะครับ ไผซัมบ่ของพวกเขียวพวกเหลืองพวกแดงเสียงหมดเนี่ยฮะ อ่าแต่ละหันป้าสนามบินแอร์พองนะครับนะ
ครับ ครับ
แต่ก็เดี๋ยวจะจะเห็นสัตว์กว่าเดียวอ่าขึ้นสู่เทพเนี่ยครับเนาะ
ครับ
อันนั้นมันบ่สูงก็คือนั่นน่ะนะ โอเคเนาะ มีหมอกกรเห็นจังได๋เขาเข้มแม่งครับ เออนี่ครับมีมีเสื้อผ้าใหญ่ๆจังได๋ครับนะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวก็มาถึงทางทางเหนือสุดยอดนะครับนะความสุดท้ายแล้วเนี่ย นะ เสื้อผ้านอน คลิปนี้ก็จะยาวนิดนึงนะครับมีประมาณหนึ่งนาทีนะครับนะ
ที่เรียนจบนะครับ ถ้าคิดว่าวันนี้เราจะมาวัฒนธรรมการ
สำหรับมันจ่ายหนึ่งในก็ ก็ไล่นะครับเนาะ
ช่องลงกันไหน ช่องลงกันไหน
ฝากติดตามช่องครับพ้องนะครับนะ
ครับใช่ครับครับทางที่ ทางที่สิบแปดนะครับครับผมที่กับคุณตัวเอง นะครับเดี๋ยวช่วงนี้กับไปแล้วลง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 ว่า